จงระวังความปรารถนาที่จะมีความสุข เพราะนั่นจะนำไปสู่ จุดจุดจุด สิ่งนั้นก็คือการยึดติดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะหลายครั้งเนี่ยที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอ้ยวันนี้มีความสุขจัง อยากให้ความสุขนั้นหรือสภาวะนั้นเนี่ยอยู่กับเรานานๆ แสดงว่าเรากำลังยึดติดกับความสุขค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการปฏิบัติธรรมหรือทำสมาธิ วันไหนก็ตามที่เราเนี่ยนั่งสมาธิได้นิ่งมาก จิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้นานมากเลย เราก็จะรู้สึกมีปิติมีสุข แล้วเราแล้วเราก็ยึดตรงนั้นแหละว่าเฮ้ยในการทำสมาธิครั้งต่อไปอ่ะฉันอยากจะได้สุขแบบนั้น หรืออยากได้สุขที่เหนือกว่านั้นไปอีก การที่เราติดสุขและยึดสุขแบบเนี้ย เวลาที่เราไปนั่งสมาธิครั้งต่อไป มันไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมครั้งนี้มันคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เราก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นทันที เนี่ยแหละค่ะ เป็นเพราะว่าเรากำลังปรารถนาที่จะมีความสุข และนั่นนำไปสู่การยึดติด และผลที่ตามมานั่นก็คือความทุกข์นั่นเองค่ะ